สวัสดีครับพี่น้อง พ่อพ่อใหญ่ชิต ทั้งช่องพ่อใหญ่ชิตนะครับ มื้อนี้พ่อใหญ่ชิตมาล้างเห็ด ล้างเห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดเก็บไว้ในตาหนึ่งพี่น้อง วิธีล้าง ใช้วิธีลวกก่อนเด้อพี่น้อง ลวกแล้วค่อยล้างนะครับ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ถ้าเราล้างสดๆ มันสิแตกพี่น้อง เราลวกก่อนล้าง ค่อยๆ โคนลงไป ให้มันถืกน้ำร้อนครับ โคนลงไปเลย ล้างง่าย ตอนนี้เราไปเทออก ใส่น้ำเย็นนะพี่น้อง นี่เราก็ใส่น้ำเย็นล้าง น้ำเย็นเลย นี่น้ำเย็นพี่น้อง ล้างเลยพี่น้อง ลูกมันบ่แตก บ่หักบ่แตก แบบนี้ครับพี่น้อง ง่ายๆ เห็ดรวมเห็ดกอเลยพี่น้อง ถ้าเราบ่ลวกน้ำร้อน มันสิแตกครับ บ่แตกนะ ล้างง่าย ล้างเรื่อยๆ ไป มันแล้วพุ้นล่ะพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ล้างแล้วก็จะเป็นแบบนี้ครับ บ่แตกบ่หัก วันนี้เราไปแกงนะพี่น้องเอ้ย ไปแกงมัน พี่น้อง เห็ดกอครับ ล้างเรียบร้อยแล้ว เราก็มาแกง ใส่หม้อเลยพี่น้อง ใส่หม้อเลย นี่ก็ใส่พริกพี่น้อง พริกถูนะครับ ทุบพอเปๆ นี่แหละ ปลาร้าครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เอาใส่ห้าช้อนก่อน โอ้ หอมแล้ว นี่ผงนัวพี่น้อง แล้วก็ใส่พอประมาณเนี่ย มันนัวนี่แหละ เกลือหน่อยนึง เกลือบ่ใส่บ่ได้ มันสิบ่สุกนัว เอาไป เอาแบบพี่น้อง ใส่ลงไปเลย พอมันสุกแล้ว สุดท้ายเราก็มาใส่ผักอีตู่แล้วเราก็ปรุง เดี๋ยวพี่น้อง นี่ก่อน เดี๋ยวพี่น้องเบิ่งแกงเห็ด เห็ด สุกแล้วพี่น้อง สุกแล้ว สุกแล้ว ตู้ใส่เด้อพี่น้อง ตู้ใส่ แซ่บบ่พี่น้อง โอ้ แกงเห็ดกอ บ่ได้ขึ้นภูนำเพิ่น ซื้อเพิ่นกินพี่น้อง กินดู โอ้ แซ่บแซ่บแซ่บ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เลยพี่น้อง ผู้ใดมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์ พ่อใหญ่ชิต ชาแนล นี่นะครับ ผู้ใดเบิ่งคลิปนี้ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮง ร่ำๆ รวยๆ ทุกคนนะครับ สวัสดีครับ